อย่างที่เราทราบนะครับอำเภอแม่สายเนี่ยเป็นอำเภอที่ชายแดนแล้วก็เป็นด่านที่ข้ามมา จากพี่น้องที่อยู่ฝั่งเมียนมานะครับมากที่สุดนะครับในจังหวัดเชียงรายนะครับเพราะฉะนั้นด่านแห่งนี้เนี่ยมีการเข้าออกของแรงงานข้ามชาติเนี่ยเยอะมากตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดระบาดนะครับแต่พอโควิดระบาดปุ๊บเนี่ยพอด่านปิดก็คนทางนู้นก็ข้ามมาไม่ได้ทางนี้ก็ข้ามกลับไปไม่ได้นะครับแล้วก็คนที่ข้ามกลับไปไม่ได้เนี่ยก็ตกเป็นจำเลยของสังคมว่าเขาเป็นเหมือนคนแพร่เชื้อ นะครับอันนี้
มีทุกคน ใช่ค่ะยังไม่
เสรี หรือ The Freedom Story นะครับ มีความยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ สัมมนาครั้งนี้นะครับ การทำงาน ร่วมกันระหว่างมูลนิธิวัฒนเสรี แล้วก็ทุกภาคส่วนของหน่วยงานรัฐนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรใจกล้านะครับ Japanese International
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนแรงงานข้ามชาตินะครับเพื่อที่จะป้องกันโรค Covid-19 นะครับการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นในชุมชนแรงงานข้ามชาติเนี่ยมันเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างมากเลยในการพัฒนา รวมถึงการทำงาน ต่างๆของกลุ่มแรงงานนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นโครงการที่ช่วยให้แรงงานเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองครอบครัวแล้วก็ชุมชนได้
မသုံးသင့်ပါဘူးရှင်။အမှိုက်များကိုလွှင့်ပစ်တဲ့အချိန်မှာလည်းသေချာခေါက်ပြီးတော့ကိုယ့်အိတ်ထဲကိုထည့်ပြီးတော့အမှိုက်ပုံးထဲကိုစနစ်တကျလွှင့်ပစ်သင့်ပါတယ်ရှင်။
การทำงานของมูลนิธิวัฒนเสรีนะครับเราได้รับการสนับสนุนจากองค์กร ความร่วมมือข้ามชาตินะครับแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับหรือว่า Japanese International Cooperation Agency of Japan นะครับอันนี้ก็ทำงานร่วมกันนะครับด้วยการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นงบประมาณเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้รับความสะดวกในการทำงานร่วมกับแรงงานข้ามชาตินะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สายนะครับ
ทางมูลนิธิก็ได้เข้ามาประสานนะจุดประสงค์ของมูลนิธิอยากจะเข้ามาช่วย ให้ความรู้นะครับ แล้วก็มาเสริมกำลังของกระทรวงสาธารณสุขในการดำเนินการเรื่องของการป้องกันสถานการณ์โควิดนะครับ ดังนั้นนะครับในเมื่อจุดประสงค์ของเราทั้งสองฝั่งนะครับมีความต้องการที่จะดูแลประชาชนทั้งคนไทยและก็กลุ่มที่ไม่มีสถานะสิทธิ์ในพื้นที่อำเภอแม่สายเองนะครับวัตถุประสงค์เราตรงกันปุ๊บนะครับจำเป็นที่ต้องดำเนินการ
ทางกระทรวงทาง รัฐบาลเองนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะเราก็ดูแล ประชากรกลุ่มต่างๆในพื้นที่อำเภอแม่สายของเราด้วยความเท่าเทียมนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามีองค์กรเอกชนมาเสริมเรื่องวัสดุทางการแพทย์อะไรต่างๆการทำงานแล้วก็การปิดจุดอ่อนที่เรามีอยู่ก็น่าจะสมบูรณ์ขึ้น
ပြန်တယ်လေဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါဆိုအဲ့ကိစ္စရပြီဟိုစောနာပြောတဲ့ယောဂဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုရင်
เราเน้นเรื่องของการอบรมค่ะ โดยการทำงานผ่านอาสาสมัครของแรงงานข้ามชาติโดยตรงไป train กับสาธารณสุขค่ะ แต่ละอำเภอ พอเขาได้องค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใส่ชุด PPE หรือว่าการตรวจ ATK ที่ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ ก็กลุ่มแรงงานเหล่านี้เขาจะกระจายตัวแล้วก็ไปยังชุมชนของตนเอง แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าอบรมให้กับกลุ่มเพื่อนของเขาตรวจ ATK ให้กลุ่มเพื่อนของเขา โดยเราทำทั้งหมด 1,100 คนค่ะ โดยกระจายนะในแต่ละอำเภอแล้วก็ จะตรวจทั้งหมดอยู่ทั้งหมด 3 ครั้ง เราก็จะมีผลิตเรื่องของไวนิลค่ะไวนิล roll up ซึ่งเราก็ทำเป็นผลิตภาษาเมียนมาทั้งหมด แล้วก็รวมถึงการผลิตแอนิเมชันซึ่งก็จะเป็นเรื่องของภาษาเมียนมา แต่ว่าเราก็จะเป็นภาคเมียนมาซับภาษาไทยและภาษาอังกฤษเผื่อว่าในกรณีที่คนไทยหรือว่าคนต่างชาติมาดูสื่อเนี่ยก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ
ကျွန်တော်တို့အခုအလုပ်သမားတွေကိုပေါ့နော်ဒီနှာခေါင်းစစ်တဲ့သင်တန်းတွေပြီးရင်ဒီကိုကိုကာကွယ်ဖို့ပေါ့နော် PPE ဝတ်စုံဝတ်နည်းတွေချွတ်နည်းတွေပြီးရင်လက်အိတ်ထဲကိုကိုကာကွယ်ဖို့အရင်ဆုံးသူတို့ကလာသင်ပြီးစောပိုင်းကသူတို့ကဟိုကိုဗစ်တွေပါဖြစ်ပြီးဆိုရင်ကြောက်တာလန့်တာပေါ့နော်အခုလိုအသိပညာပေးလာပြီးတော့သင်တန်းတွေပေးတယ်ဟောပြောပွဲတွေလုပ်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်အကုန်လုံးတော့တိတ်ပြီးတော့အလန့်လန့်စရာတော့တိတ်မလိုတော့ပေါ့နော်ကာကွယ်ရတယ်ကိုကိုကာကွယ်နည်းသိတယ်ပြီးရင်လက်တွေပါဆေးကြောနည်းအကုန်လုံးသူတို့ကသင်ပေးခဲ့တာဆိုတော့အများကြီးပေါ့နော်အကျိုးကျေးဇူးရှိရပေါ့။
จริงๆแล้วแรงงานข้ามชาติเป็นนกลไกหนึ่งหรือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศของเรานะครับเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า มีหลายงานที่คนไทยไม่เต็มใจหรือว่าไม่สามารถจะทำได้นะครับ แต่ก็มีแรงงานข้ามชาติที่พร้อมที่จะเข้ามาทำเขาเป็นนกลไกสำคัญมากทีเดียวแหละนะครับแล้วก็ในฐานะที่เขาเข้ามาแล้วเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะครับเราก็ต้องดูแลของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ซึ่งควรจะทัดเทียมกันกับแรงงานไทยหรือคนไทยทั่วไปนะครับ